สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
แพทย์หญิง NITIKARN เปี่ยมธนาโรจน์จาก NITIKARN CLINIC เข้ารับรางวัล The Best Quality Business of Aesthetic Clinic ถือเป็นการจัดงานมอบรางวัลที่ยิ่งใหญ่อลังการสมกับเป็นงานแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ กับงานประกาศรางวัล Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง โดยทีมผู้ผลิตรายการอายุน้อยร้อยล้าน และบริษัท Win Win พี อาร์ Plus จำกัด Organize and Agency แนวหน้าของเมืองไทย ที่จัดขึ้นณโรงแรม Waldorf Astoria กรุงเทพ ไปเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งหนึ่งในนักธุรกิจที่ได้ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท Best Quality Business of Aesthetic Clinic คือแพทย์หญิง NITIKARN เปี่ยมธนาโรจน์จาก NITIKARN CLINIC เป็นผู้เข้ารับรางวัลดังกล่าวในงานนี้ จะเป็นอย่างไรไปฟังจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ค่ะ แพทย์หญิง NITIKARN เปี่ยมธนาโรจน์นะคะ ซี อี โอ NITIKARN CLINIC ค่ะ ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้รับรางวัลเอ่อ The Best เอ่อ Quality ค่ะ ก็มันก็คือเรา มันรู้สึกเอ่อเราทุ่มเททุกอย่าง ทุ่มเทเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย คนไข้เนี่ยได้สิ่งที่ต้องการในคุณภาพที่ดี ในทุกครั้งที่มา อันนี้คือเป็นจุดที่ทำให้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้รางวัล The Best Quality นะคะ และรางวัลนี้ก็เอ่อบ่งบอกถึงตัวตนของแบรนด์ของเราได้ดีได้อย่างดีเลยค่ะเอ่อคลินิก NITIKARN CLINIC มีจุดเด่นด้านศัลยกรรมความงามไร้รอยแผลเนียนค่ะ เนียนไร้รอยแผล เพราะหมอคิดว่าการทำศัลยกรรมแล้วมีรอยแผลเป็นเนี่ยมันมันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างกังวลใจมากนะคะ เราก็เลยเอ่อออกแบบการทำศัลยกรรมที่เอ่อหรือการออกแบบการฉีดที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยสวยแบบเนียนเหมือนเกิดมาสวยค่ะเอ่อลูกค้าส่วนใหญ่คนบอกว่าสวยเหมือนไม่มีรอยแผลเป็นค่ะ เรามีเอ่อออกแบบเทคนิคสำหรับการทำผ่าตัดศัลยกรรมตานะคะ แล้วก็facelift ยกกระชับหน้า คางเสริมจมูกที่เนียนเหมือนเกิดมาสวยค่ะ อนาคต NITIKARN CLINIC เอ่อจะยกระดับการบริการให้ครบวงจร แล้วก็แน่นอนคุณภาพที่ดีเยี่ยมค่ะสำหรับคนไทยจะได้ไม่ต้องไปสวยที่ต่างประเทศค่ะ เมืองไทยก็สวยเยอะค่ะเอ่อช่องการทางติดต่อนะคะ มี TikTok NITIKARN CLINIC แล้วก็ Facebook NITIKARN CLINIC ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ